ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของ chitchakraval อย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรม chitchakraval ศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ ประการที่6ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อเดี๋ยวสอนไม่ครบเดี๋ยวจบที่ตี 3 <laughs> ยังนำศาสนามาทำเป็นลัทธิ เราไม่ได้เรียงตามลำดับความสำคัญหรือจัด priority ให้กับท่านทั้งหลายนะในแต่ละข้อที่พูด เราจัดเรียงตามลำดับที่เราสื่อกับพระบิดาหรือพระเจ้าตามลำดับมาเพราะทุกข้อสำคัญเท่ากันหมด ทุกข้อล้วนมีผลต่อทุกสุขสำคัญหมดทุกข้อมีผลต่อการเป็นอุปสรรค ในการหลุดพ้น หรือนิพพานทั้งหมด เท่ากันหมด ประการที่6ที่นำศาสนามาทำเป็นลัทธิเช่น ท่านเป็นคนที่หวงแหนศาสนา แล้วพลอยหวงศาสดาไปด้วย ศาสนาของข้าศาสดาของข้าใครอย่าแตะ ท่านอยู่ในสังคมที่มีหลายศาสนามีหลายศาสดาและมีหลายศาสนิก โอกาสที่ท่านจะชอบ พึงพอใจศาสนาที่แตกต่างกันมันมีสูงมาก ถ้าท่านยึดติดคือหวงแหนศาสนายึดติดพระศาสดา เป็นไงครับทุกข์ไหมครับ เพราะมีคนอื่นเขานับถือศาสนาที่แตกต่างจากท่าน เขานับถือพระศาสดาที่คนละพระองค์กับที่ท่านนับถือ เพราะเวลาท่านยึดติดศาสนาและศาสดาพระองค์ใดท่านไม่ได้ยึดติดคนเดียวท่านพยายามจะให้คนอื่นที่ท่านคบหาสมาคมมันยึดตามท่านไปด้วย นั่นคือนิสัยหรือสันดานของมนุษย์ แล้วถ้าคนอื่นเขาไม่ยินยอมพร้อมใจกับท่านเขาไม่เห็นด้วยกับท่านเขาก็ยังไปยึดติดในศาสดาของเขาพระศาสนาของเขาเหมือนท่าน ท่านเราทุกข์ไหมครับ ทุกข์แน่ๆอยู่เฉยๆก็ทุกข์ หาเรื่องโจมตีศาสนาศาสดาของ ฝ่ายตรงข้าม ถามว่ายิ่งทำยิ่งทุกข์ไหมครับ ยิ่งทุกข์ เห็นไหมยังติดกับสิ่งนี้ จิตยังไม่สูงเลย ประการที่สอง เห็นคนนอกศาสนาเป็นคนนอกรีต เมื่อศาสนาในโลกนี้มีหลายศาสนาเพราะศาสนาแต่ละศาสนาพระศาสดาเสด็จมาจุติคนละยุค แต่เนื่องจากว่าเรามาสุดท้ายปลายยุคของพลังงานเก่าโลกเรามีพระศาสดาหลายพระองค์ มันเลยทำให้เกิดปัญหา มันมองเห็นพระศาสดาเห็นพระศาสนาเป็นเหมือนสินค้า สินค้าที่ตัวเองจะซื้อเนี่ย กูไม่เคยซื้อ แบบเหมาหมด ถ้ากูซื้อกูต้องเลือกที่กูชอบที่สุดเลือกที่กูคิดว่ามันดีที่สุดแต่ลืมไปว่าพระศาสดาไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ใช่เครื่องประดับไม่ใช่อาภรณ์ไม่ใช่ของกินไม่ใช่เครื่องอุปโภคบริโภค คุณจะเลือกแบบที่คุณเลือก สินค้าประเภทอุปโภคบริโภคไม่ได้ เหมือนกับพระศาสดาหลายพระองค์ก็เหมือนกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในแต่ละรัชกาล แต่ละพระองค์เนี่ย ทรงมี ความสำคัญกับประเทศชาติ ซึ่งหมายถึงหนึ่งในประเทศชาติในองค์ประกอบนั้นก็คือตัวท่านชีวิตท่านด้วย เท่ากันน่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละพระองค์นั้นได้ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนในแต่ละยุคนั้นคนละเรื่องกัน แต่ถามว่าช่วยไหมช่วย <coughs> มองที่พฤติกรรมคือการช่วยมองที่พฤติกรรมคือการให้ช่วยอะไรให้อะไรนั้นแต่ละรัชกาลแต่ละรัชสมัยมันก็แตกต่างกันไป ใช่ไหม เราจะไปพิพากษาตัวเองหรือพิพากษา พระเจ้าอยู่หัวว่ากูรักพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้นพระองค์นี้พระองค์เดียวพระองค์อื่นกูปฏิเสธหมดอย่างนี้แสดงว่าเราไม่ฉลาด และแสดงว่าจิตสำนึกเราต่ำตกต่ำมากเลยเพราะเรามองพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นบุคคลชั้นสูงเป็นเทพมนุษย์ เราไปมองเหมือนสินค้าที่ต้องเลือก เอา <coughs> ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่ดีที่สุด พระศาสดาหรือพระศาสนาพระศาสดาหรือพระราชา ไม่ต่างกัน นะ มันถ้าเราเห็นว่าคนอื่นเป็นคนนอกรีตเพราะเขาไม่ยอมรับนับถือ ศาสนาเดียวกันกับเราไม่ยอมรับนับถือครูคนเดียวกันกับเราหรือมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปกับเราถือว่าเป็นคนนอกรีตท่านทำอย่างนั้นนะท่านทุกข์ ท่านทุกข์ ท่านเป็นทุกข์แน่ๆเพราะท่านยอมรับ ความแตกต่างไม่ได้ ซึ่งในโลกนี้ความแตกต่างกันมันมีมากกว่าความเหมือนกัน ท่านลองไปพิสูจน์ดูนะ พระบิดาสร้าง สิ่งที่แตกต่างกันเอาไว้อย่างหลากหลายมาก ส่วนในความเหมือนกันที่เรียกว่าเหมือนกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกันอย่างกะแกะ <laughs> น้อยครับ น้อย มันถ้าท่านเป็นคนไม่รักสิ่งที่แตกต่างท่านทุกข์ไหมในชีวิตนี้ เพราะว่าท่านมีโอกาสเจอเยอะกว่าไอ้สิ่งที่เหมือนกับที่ท่านชอบเหมือนกับที่ท่านใช้ เหมือนกับที่ท่านคิด ถูกไหม ชีวิตของท่านก็จะติดทุกข์อยู่อย่างเงี้ยโอกาสจะแสวงสุขเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ท่านก็ได้แต่หาความสุขหาความสุขหาไปเรื่อยๆแต่ไม่เจอเพราะอะไรเพราะทุกข์ที่ในใจมันไม่มีที่ว่างให้กับสุข ประการที่3ปฏิเสธหรือต่อต้านศาสนาอื่น โอ้อันนี้รุนแรงมาก บางคนเนี่ย ทำหน้าที่เป็นเสมือนหนึ่งผู้พิทักษ์ศาสนา เราก็อยากถามว่าใครแต่งตั้ง ขนาดกรมการศาสนาหรือกระทรวงศาสนาเขายังไม่ทำตัวแบบท่านเลย เขายังไม่ไป จำกัดสิทธิศาสนาอื่นไม่ไปกำจัดศาสนาอื่นเพื่อจะให้เหลือศาสนากูที่เป็นศาสนาประจำชาติ ศาสนาเดียว ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์ทุกศาสนาเป็นสากล ถูกไหมทุกศาสนาเป็นสากลทุกพระศาสดาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้ แบ่งแยกไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติท่านเคยตัดน้ำขาดไหมยกเว้นน้ำแข็งน้ำแข็งนี่ไม่ใช่ธรรมชาติเพราะท่านต้องเอาไปใส่ตู้เย็นหรือเจออากาศเย็นมากๆมันกลายเป็นน้ำแข็งมันไม่ใช่ธรรมชาติน้ำต้องเป็นของเหลว แต่ที่น้ำไม่เป็นของเหลวเขาเรียกว่าน้ำแข็ง ถูกป่ะและเวลาน้ำมันกลายเป็นแก๊สเป็นไอเขาก็ไม่เรียกว่าน้ำไอครับเขาเรียกไอน้ำแต่ไม่รู้ใครนะเรียกไอน้ำแต่จริงๆมันคือน้ำไอนี่แหละนะ <laughs> ปฏิเสธหรือต่อต้านศาสนาอื่น นะ ไม่ได้ ท่านทุกข์แน่นอนเพราะในโลกนี้ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะเลือกนับถือศาสนาอะไรก็ได้ ตามความฉลาดตามความปรารถนาของตนเอง นะ การยอมรับนับถือศาสนาไม่ต้องจูงใจไม่ต้องจ้างให้นับถือไม่ต้องน้าวโน้มจิตใจ ศาสนาของท่านสอนธรรมะอะไรก็สอนไปนะถ้าท่านขายธรรมะขายความจริงให้กับ นะศาสนิกชนได้ เขาก็ยอมรับนับถือศาสนาที่ท่านเชื่อที่ท่านชอบนั่นเองนะ แต่ทุกวันนี้สังเกตไหม ในทางด้านศาสนาก็มีการจูงใจ จูงใจให้คนนับถือศาสนา จูงใจด้วยวาจาก็มี จูงใจด้วย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็มี จูงใจด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็คือจูงใจคนโง่ที่ใช้ปัญญาไม่เป็น จูงใจด้วยผลประโยชน์ ก็คือจูงใจคนที่จิตไม่บริสุทธิ์คือจิตที่ยังมีความโลภอยู่ ก็อะไรเอาสิ่งที่เป็นรางวัลมาจูงใจว่าท่านนับถือศาสนาของฉันมาเข้ารีดกับฉันท่านจะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าสิ่งที่เขาเอามาล่อใจท่าน มานำเสนอท่านเป็นสิ่งที่ท่านกำลังกระหายพอดีหรือกระเฮี้ยนกระหือรือพอดีท่านก็เสร็จมัน ผู้ที่ โฆษณาศาสนาประกาศศาสนาแล้วใช้สิ่งจูงใจมาล่อใจท่านแสดงว่ามีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ เจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ ศาสนาที่บริสุทธิ์ ต้องเปิดเผยคุณสมบัติของศาสนานั้นคือพระธรรมคำสอนของพระศาสดา แล้วให้ศาสนิกชนนั้นตัดสินใจเองว่าจะเลือกยอมรับนับถือหรือไม่ ไม่ต้องกลัวว่าสาวกจะน้อย ถ้าเป็นของแท้เป็นของจริงไม่ต้องสั่งสมสาวก นะมีผู้นับถือเยอะอย่าไปคิดว่านั่นคือสุดยอด ไม่ใช่เอาจำนวนนับมาพูดถ้าไอ้คนที่มันยอมรับนับถือหรือเชื่อในลัทธินั้นน่ะ นะมันโง่และมันงมงายและเชื่อตามตรงนั้นและจำนวนคนมากๆจะไปบอกว่าลัทธินั้น ศาสนานั้นเจ๋งที่สุดในจักรวาลได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เอามาเป็นตัวชี้วัดไม่ได้ ประการที่สี่ บังคับคนอื่นให้เชื่อตาม การบังคับคนอื่นให้เชื่อตาม แปลว่าอะไร แปลว่าท่านทำตัวเป็นเจ้าลัทธิ ถ้าท่านบังคับให้คนอื่นเชื่อตาม ความเชื่อความรู้ในศาสนาที่ท่านยอมรับนับถือนั่นแปลว่าท่านกำลังเอาศาสนาของท่านมาทำเป็นลัทธิ ท่านบาปนะ เพราะก้าวล่วง ศาสนาเป็นสิ่งที่สูงส่งไม่ใช่เป็นเพียงแค่ลัทธิ และมันจะยิ่งเสียหายหนักถ้าศาสนานั้นเป็นลัทธิ แสดงว่าท่านกำลังทำพระศาสดาของศาสนานั้นเปลี่ยนพระองค์ท่านลดเกียรติของพระองค์ลงมาให้เสมอกับเจ้าลัทธิเท่านั้น นี่คือความผิดบาปนะครับ จิตวิญญาณของท่านจะโศกร้ายมากนะต้องไปลงนรกและยังไม่พอโอกาสหลุดพ้นจะยากมาก เพราะมันเป็นอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่รุนแรงมากเพราะก้าวล่วงพระศาสดา ไปลดพระเกียรติของพระองค์ลงมาเป็นเสมอเพียงแค่เจ้าลัทธิ เพราะท่านพยายามจะไปชวนเชื่อไปบังคับให้คนอื่นเชื่อไปจูงใจให้คนอื่นเชื่อ ท่านกำลังทำให้ศาสนานั้นเป็นเหมือนลัทธิและทำให้พระศาสดาพระองค์นั้นเสมือนหนึ่งเป็นเจ้าลัทธิท่านใช้ปัญญาคิดตามเรา นี่คือความผิดบาปที่มันเกิดขึ้นโดยขาดสติคือท่านไม่รู้ตัวหรอกคำว่าท่านนี้ไม่ได้หมายถึงทุกคนที่ฟังเราบางคนบางท่านที่บังเอิญได้มาฟังเท่านั้น โอเคไหม ถ้าศาสนาของเราดีจริง ไม่ต้องจูงใจมากไม่ต้องบังคับสินค้าที่ท่านผลิตขายเนี่ยถ้ามันมีประโยชน์ต่อผู้ซื้อผู้ใช้ต่อผู้บริโภคและสนนราคายุติธรรมหรือเป็นธรรม ท่านไม่ต้องโฆษณาเยอะ ถ้าสินค้าท่านดีมีคุณภาพจริงไม่ต้องโฆษณาเยอะแค่ประกาศออกมาว่าแล้วท่านลอนช์ก็คือ เอาสินค้าออกวางตลาดแล้วบอกให้ผู้บริโภครู้ว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้มีสินค้าประเภทนี้ชนิดนี้นี้ ออกวางตลาดแล้วนะราคาไม่แพงประมาณนี้ประมาณนี้และได้ประโยชน์อย่างนี้แค่โฆษณาไม่นานคือประกาศได้ไม่นานแล้วหยุดโฆษณาประหยัดสตังค์แล้วไม่ต้องเอาตังค่าโฆษณา <coughs> ไปบวกในมูลค่าของสินค้าทำให้เขาต้องซื้อสินค้าท่านแพงเกินเหตุเพราะท่านดันทะลึ่งไปโฆษณาเสียตังค์แพงๆ คนซื้อก็ต้องจ่ายค่าโฆษณาเพื่อช่วยท่านด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมถูกไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องโฆษณาเยอะ สินค้าก็ไม่แพงท่านก็จะขายดิบขายดีท่านก็กำไรได้เยอะคนซื้อก็ได้ประโยชน์เยอะเขาเรียกสมประโยชน์สมราคา ใช่ไหม ท่านที่รักครับท่านจำภาพนี้ได้ไหมครับ ภาพนี้ คือพระศาสดาเป็นภาพมายาของพระศาสดาอย่างน้อยๆก็สี่รูปธรรม พระองค์ไหนเป็นใครก็ท่านดูเอาเองนะ แต่เหนือพระศาสดาก็คือมีองค์ chitchakraval คือมีพระผู้เป็นเจ้าทั้งนั้นนะครับ แต่ละพระศาสดา มีไม่ใช่แต่ละพระศาสดามีสองประเภท ศาสดาประเภทหนึ่งเกิดจากโลกพระองค์ก็จะเชี่ยวชาญสัจธรรมระดับโลกิยธรรม และศาสดาเหล่านั้นทรงภูมิปัญญาอันสูงส่งสามารถเข้าถึงสมองซีกขวานำซ้ายและซ้ายนำขวาได้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยสอนเรื่องโลกิยธรรม พระองค์ที่เป็นศาสดาที่มาจากโลกก็สอนเรื่องโลกุตตรธรรม สอนเรื่องโลกุตตรธรรม แต่พระศาสดาอีกประเภทหนึ่ง เป็นศาสดาที่มาจากองค์ chitchakraval เป็นศาสดาที่มาจากพระเจ้าเป็นศาสดาที่มากล่าวพระโอวาทในนามของพระเจ้าให้กับมนุษย์ฟัง นั่นก็คือพระศาสดาผู้สอนอนุตตรธรรม ศาสดามีสองประเภท เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องรู้ว่า ทุกศาสนาเป็นสากล ทุกศาสนาเป็นสากล ทุกศาสดาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกศาสดาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน สไลด์ต่อไป จะเป็นคำตอบว่าที่ท่านยังแสวงสุข ยังปฏิเสธความทุกข์ เพราะท่านยังใช้ปัญญาไม่เป็น แต่สไลด์แผ่นนี้ นะ ข้อความรู้องค์ความรู้ข้อ4มันจะมาก่อนข้อแรก เพราะเครื่องที่เราใช้ทำ PowerPoint ขัดข้อง แล้วเราก็รีบ นะเราสั่งคำสั่งให้มันมาเป็นระดับที่4แต่มันไม่ยอมมามันจะมาเป็นอันดับแรก ทั้งที่มันเป็นประการที่4เราจะบอกท่านเอาไว้ล่วงหน้านะไม่ใช่เราง่วงนอนงัวเงียแล้วลืมส่งคำสั่งเครื่องมันใช้จน error ใช้จนร้อนนะสื่อสอนในห้องฝึกอบรม chitchakraval นะในเรื่องของหลักสูตรการหมุนธรรมจักรเราเปิดเครื่อง24ชั่วโมงไม่ใช่24นะ12ถึง14ชั่วโมงเครื่องมันร้อนมันแห้งมาตรงนี้มาใช้ต่อ นะมาที่ออฟฟิศเนี่ยก็มาทำต่อปรากฏว่าบางครั้งมันก็ขัดข้อง บางปัญหาก็แก้ได้แต่บางปัญหายังแก้ไม่ได้เราเลยขออนุญาตบอกก่อนว่าข้อขัดข้องมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับคือประการที่7ใช้ปัญญาไม่เป็นข้อ4มาแล้วเห็นไหม ไม่รู้วิธีการคิดด้วยสมองของตัวเอง ไม่รู้วิธีคิดด้วยสมองของตัวเอง เพื่อคิดไม่เป็นเนี่ยเวลาเจอปัญหาอะไรในชีวิตนี่ทุกข์ไหมครับทุกข์สิเพราะคิดไม่เป็นชิปป้งแล้ว ชิปป้งแล้วเพราะว่าซิปหายเนาะชิปป้งแล้วกูทำไงดีเนี่ยกูจะหาทางออกจากปัญหานี้ได้ยังไงคือจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีเนี่ย เมื่อปัญหายังจ่ออยู่ แล้วแก้ปัญหานี้ยังไม่ได้ความทุกข์มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในจิตใจใช่ไหมถ้าวันวันหนึ่งตัวท่านเจอปัญหาแล้วเกิดปัญหาอยู่แบบนี้ คิด ด้วยสมองของตน ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงที่จะจัดการกับปัญหานี้ได้ท่านก็จะต้องจมปลักอยู่กับปัญหานั้นถูกต้องไหมเพราะใช้ปัญญาไม่เป็น ประการที่หนึ่งออกจากปัญหาไม่ได้เพราะใช้ปัญญาไม่เป็นเมื่อออกจากปัญหาไม่ได้คือแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ทุกข์ ยังคิดผิด ยังตัดสินใจผิดอยู่แปลว่าไงยังไม่ฉลาดคิดพอยังขาดทักษะในการคิด ยังตัดสินใจผิดอยู่เพราะยังไม่รู้ว่าถ้าจะตัดสินใจใดๆอย่างถูกต้องนั้น มันจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง ยังต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ตัดสินใจผิดอยู่ เพราะยังไม่รู้ว่า หลักการตัดสินใจให้ถูกต้องนั้น มันมีหลักการว่าอย่างไรบ้าง มีแต่หลักกูคือกูก็ซีซัวคิดไปเจอปัญหาคิดไม่ออกก็คือคิดไม่ออก แล้วก็ซีซัวตัดสินใจเพราะขาดหลักการ มีแต่หลักกู นี่คือสิ่งสำคัญ ประการที่สาม <coughs> ยังเชื่อตามคนอื่นเขาอยู่ แล้วคนอื่นมันก็ไม่ได้ฉลาดมากไปกว่าเราเนาะ ฉลาดน้อยพอๆกับเราก็มีหรือฉลาดน้อยกว่าเราก็มี แต่มันมีความกล้าหาญที่จะเป็นผู้นำท่านทั้งที่มันฉลาดน้อยกว่าท่านอีกครับท่านน่ะเป็นคนที่ฉลาดมากกว่ามันแต่ขาดความกล้าหาญท่านเลยต้องไปก้าวตามคนอื่นแล้วเป็นไงโอกาสจะผิดมีสูงไหมล่ะมีสูงสิเพราะคนในสังคมเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากท่านหรอกความฉลาดนะมีความฉลาดอยู่แต่มันใช้ไม่เป็นนะ มันก็มีโอกาส ตัดสินใจผิดพลาดได้4ประการนี้ครับ พี่ๆน้องๆที่รัก ท่านดูภาพนี้ ยังใช้ปัญญาไม่เป็น ปัญญาก็คือความฉลาดทางปัญญาของมนุษย์นั่นแหละ ที่ก้มหัวให้ท่านดูในสไลด์ เพื่อให้ท่านได้เห็นนะ สิ่งแรก ที่ลูกศรชี้ลงไปนั้นตรงลงไปที่ท้ายทอย เป็นสมองส่วนที่เป็นก้านสมอง เป็นจุดศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนปัญญาที่เรียกว่า สัญชาตญาณ ปัญญาที่ได้จากก้านสมอง เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ แต่สัญชาตญาณตัวนี้มันจะถูกบังคับขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณของท่านไม่ใช่จิตมนุษย์หรือจิตหยาบของท่าน เมื่อมันเป็นอย่างนี้สัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตของท่านมันจึงอยู่นอกเหนืออำนาจการควบคุมของจิตสำนึกหรือของจิตหยาบของท่าน เช่น เอามือแตะของร้อนก็จะกระชากมือหนี ท่านไม่ต้องสั่งมือให้หนี จิตวิญญาณท่านสั่งเอง นึกภาพออก เวลาร่างกายต้องการสารอาหารเมื่อได้เวลา จิตวิญญาณของท่าน ก็จะควบคุมกลไกทางสมองที่ควบคุมเกี่ยวเรื่องการหิวและการตอบสนองความหิว จิตสัญชาตญาณก็จะบอกท่านว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังหิวและถ้ายังทำเฉยอยู่ก็จะบีบคั้นกระเพาะอาหารให้มันบิดไปบิดมาให้มันย่อยในสิ่งที่ว่างเปล่าและทำให้น้ำย่อยร้องจอกจอกจอกในท้องเพื่อบอกให้ท่านรู้ว่าเฮ้ยกูกำลังหิว จิตวิญญาณของท่านเป็นผู้ทำหน้าที่นี้โดยอาศัยสัญชาตญาณเป็นผู้ดำเนินการ โอเคโดยใช้สัญชาตญาณเป็นเครื่องมือ สมองส่วนที่สอง คือสมองซีกซ้าย เป็นความฉลาดของมนุษย์ อีกระดับหนึ่งที่จิตมนุษย์เริ่มบงการสมองได้ สติปัญญาพระบิดาซึ่งเป็นพระผู้สร้าง อนุญาตให้ลูกๆใช้ได้ฟรี ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องมีหลักการไม่ต้องมีหลักคิดอะไรทั้งนั้นแค่อยากรู้อะไรอยากคิดเรื่องอะไรอยากทำอะไรจิตมันก็จะไปบงการให้สมองซีกซ้ายทำงานทันที นึกชั่วสมองก็จะคิดชั่วตาม นึกดีสมองก็จะคิดดีตามปัญญาของสมองซีกนี้ใช้ได้ทั้งดีและชั่ว เพราะมันเป็นปัญญาของสมองระบบอัตโนมัติ ท่านต้องรู้ ถ้าท่านใช้ไม่เป็นท่านก็ติดทุกข์ติดสุขอยู่นั่นนะครับ ถ้าท่านจะใช้ประโยชน์ ของสมองซีกซ้าย ท่านต้องใช้สติปัญญาอย่าใช้สติปัญญา เราเคยอธิบายแล้วสติกับสติปัญญามันต่างกันตรงไหน วันนี้ไม่อธิบายเพราะเวลามันเหลือน้อยเดี๋ยวพูดไม่หมด โอเคสติปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการใช้ประโยชน์จากสติปัญญาของสมองซีกซ้าย ท่านก็อย่าปล่อยให้ท่านเนี่ยใช้จิตนึกไปคิดไปนึกไปคิดไปอย่างขาดหลักการขาดศาสตร์ในการคิดขาดศิลปะในการคิดท่านต้องรู้จักนึก ต้องฉลาดนึกและฉลาดคิดท่านต้องนึกด้วยจิตและต้องคิดด้วยสมองซีกซ้ายเป็น ไม่ต้องกดปุ่มแต่ต้องคิดให้เป็น คิดให้รอบคอบ ความสำเร็จที่เป็นผลึกของการคิดมันก็จะออกมาแบบรอบคอบ ความคิดลึกอย่างมีมิติและซึ้ง ผลลัพธ์ที่เป็นคำตอบที่เป็นผลึกของความคิดก็เรียกว่า thinking crystal ผลึกแห่งการคิด มันก็จะเป็นผลึกที่ถูกเจียระไนอย่างงดงามเหมือนเพชรน้ำดีที่แพรวพราวแวบวับแววแววสะท้อนแสง เพชรที่ดีต้องมีน้ำดีคือสะท้อนแสงแวววาวพราวแพรว ความฉลาดทางปัญญาของมนุษย์ก็เช่นกัน ความคิดที่เป็นผลลัพธ์ของการคิดมันจะได้รับการเจียระไนซะอย่างดีมันจึงจะเป็นพลังมันจึงจะเป็นปัญญาหรือความคิดที่สุดยอด พี่ๆน้องๆครับ ความฉลาดทางปัญญาระดับที่3คือปัญญาญาณ ปัญญาญาณ ท่านก็ต้องเรียนรู้ให้ได้ว่า ท่านจะใช้ปัญญาญาณจากสมองซีกขวานำซีกซ้ายของท่านได้อย่างไร ใช้ได้อย่างไรคือจะใช้จิตของท่าน สั่นสะเทือนสมองซีกขวาเพื่อใช้ปัญญาญาณเนี่ย ได้อย่างไร และท่านจะเอาอะไรมาให้สมองซีกขวามัน ทำหน้าที่หาหรือให้คำตอบกับท่าน ท่านต้องรู้ ซึ่งเราเคยบอกท่านแล้วว่าสักวันหนึ่งเราจะติดอาวุธทางปัญญาให้กับท่านสักวันหนึ่งเสาหนึ่ง เราจะสร้างความฉลาดทางปัญญาให้ท่านมีความสามารถในการใช้สมองทั้ง3ส่วนนี้ ใช้ให้ได้ ใช้ให้เป็นและใช้มันอย่างถูกต้องเพื่อท่านจะเป็นคนที่อยู่เหนือกรรมเหนือทุกสิ่งได้ ด้วยปัญญาของท่าน แน่นอนท่านจะเข้าถึงปัญญาสูงสุดระดับ4เรียกว่าระดับ3ที่เรียกว่าปัญญาญาณได้ ท่านต้องเข้าถึงความรักที่บริสุทธิ์ได้ด้วย ไม่ใช่ยังโลภะโทสะโมหะ และเต้นสามช่าอยู่แบบนี้ ท่านไม่มีวันหรอกที่จะเข้าถึงการใช้สติปัญญาและปัญญาญาณ ขั้นเลิศหรือขั้นเทพได้ ขั้นเทพนี่ไม่ได้หมายถึงเทพที่ลอยไปค้างอยู่บนนั้นนะเทพในชั้นต่ำยังเป็นสวรรค์ชั้นต่ำอยู่นะ แต่ภาษามนุษย์อ่ะเป็นคำเปรียบเปรยว่าโอ้โหความคิดหรือปัญญามันขั้นเทพเลยขั้นเทพนี่แปลว่าเหนือกว่ามนุษย์แต่ไม่ใช่สุดยอดแห่งเทพโอเค เพราะสุดยอดแห่งเทพอ่ะนี่ต่างหากครับอนุตตรญาณหรืออนุตตรธรรมญาณ หรืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่พระพุทธเจ้าเรียกไว้นะ ก็คือ <coughs> สมองส่วนกลางที่สั่นสะเทือนเพื่อให้สมองทั้งสองซีก <coughs> ตื่นขึ้นมาทำงานร่วมกัน สมองซีกซ้ายสติปัญญา คิดด้วยวิธีวิเคราะห์ สมองซีกขวาคือปัญญาญาณคิดด้วยวิธีสังเคราะห์ เห็นไหมไม่เหมือนกันนะวิเคราะห์กับสังเคราะห์นะ พืชสังเคราะห์แสงนะเพื่อสร้างอาหารพืชไม่ได้วิเคราะห์แสงถ้าพืชวิเคราะห์แสงอาหารไม่เกิดโอเค ท่านที่รักครับอนุตตรญาณหรืออนุตตรธรรมญาณหรืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นความฉลาดทางปัญญาขั้นสูงสุดแต่สำหรับมนุษย์ทั่วไปไม่จำเป็นต้องถึงระดับที่4นี้ แต่เราบอกไว้ว่ามี เป็นปัญญาระดับที่พระบุตรเอกทุกคนรวมทั้งเราในภพชาติปัจจุบันที่สื่อกับพระเจ้าได้ต้องใช้ ระดับความฉลาดสูงสุดระดับนี้ เราเอามากล่าวให้ท่านฟังกลัวลืม สักวันหนึ่งเราจะเอาภาพนี้มาเรียนรู้กันนะมาฝึกมาติดอาวุธทางปัญญาให้กับท่านทั้งสมองซ้ายสมองขวาใช้ยังไงส่วนอนุตตรธรรมญาณเราคงไม่ต้องสอนท่านเพราะว่าท่านไม่มีหน้าที่จะต้องใช้มัน ส่วนสัญชาตญาณเหมือนกันก็คงไม่ต้องสอนท่านเพราะเป็นสัญชาตญาณที่ท่านต้องทำตามอยู่แล้วเพราะท่านไม่สามารถจะบงการมันได้ มันจะบงการท่านเองคือจิตวิญญาณของท่าน โดยพระบิดาทรงเป็นผู้ประทานอนุญาตให้จิตวิญญาณทำงานเองเพราะไม่ไว้ใจจิตมนุษย์อย่างท่านเช่นมัวแต่โลภโลภก็คือบ้าทำงาน ข้าวปลาไม่กินหิวน้ำก็ไม่ดื่มหิวข้าวก็ไม่กิน ถึงแม้ว่าให้กระเพาะพังให้กระเพาะฉี่พังให้กระเพาะอาหารพังก็ยังไม่ฟัง พระองค์ก็ต้องใช้สัญชาตญาณในการเตือนว่าหิวแล้วนะ กระหายแล้วเว้ยอิ่มแล้วนะอย่าแดกต่อไปเว้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่กินมากไปเดี๋ยวจะมีห่วงยาง2ห่วง3ห่วงอยู่ที่ท้อง <laughs> ถ้า3ห่วงนี่แสดงว่าอาการหนัก นะถ้าห่วงเดียวแสดงว่าเพิ่งเริ่มต้น ก็ประมาณตนประเมินกันซะหน่อยนะมันเป็นอย่างนั้น พี่ๆน้องๆครับ <coughs> ประการที่8ที่ท่านยังแสวงหาความสุขอยู่ก็เพราะว่าท่านยังติโทษคนอื่นอยู่